สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานอีกครั้งนะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาหางัวงามๆครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ พี่น้องพาพี่น้องมาหางัวพันธุกรรมดีๆครับงัวสาวน้อยนุ่มน้อยครับวันนี้มีอยู่สามโตวสำหรับวันนี้นะครับ พบกันอยู่ที่พิกัดเล็กครับฟาร์มนะครับ พี่น้องพิกัดกับบ้านบ้านโนนสะอาดตำบลอ่า
บ่ใหญ่ค่ะ
บ่อใหญ่เนาะตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเอาไปพบไปพ้อครับน้องแพนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแพนสวัสดีครับผม
พบกันเป็น อี พี ที่ห้าแล้วค่ะ
อี พี ที่ห้าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้มีสาวน้อยแดงๆ แดงจนแสบตามาให้ชมค่ะ
แดงจนแสบตาเลย <laughs> แล้วก็มีหนุ่มหนึ่งหนุ่มน้อยเนาะ
ค่ะ
มีสองสาวครับพี่น้องสำหรับผู้ใดมองพันธุกรรมของลูกไผ่ครับตัวนี้
เคฟสามหนึ่งค่ะ
อ่า ลูก เค เอฟ สามหนึ่งวันนี้มี เค เอฟ สามหนึ่งกับตัวนี้ตัวนี้ของไผ่
ปีศาจแดงค่ะ
ไอ้ของปีศาจแดงครับ มีสองตัวแล้วก็หนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูง มีสามตัวเอาชมกันไปช้าๆนะครับสำหรับการรับประกันก็เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ รับประกันตำหนิสิบห้าวันค่ะ
ตำหนิสากลทั่วไป สิบห้า วันคาตกคาถอน
แล้วก็ส่งฟรีภาคอีสานค่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพร้อมเนาะส่งได้ทั่วไทยพร้อม
ค่ะ
เอาบ่เสียเวลาไปตัวแรกเลยครับผม
เอาที่เด็ดก่อนเลยค่ะ
เอาที่เด็ดสวยๆเลยครับพี่น้องอ่าแดงจนแสบตา ผมขออนุญาตใส่แว่นตาใส่ทายนะครับตัวนี้ เอาพี่น้องผู้ใดมองพันธุกรรมของ เค เอฟ นี่เนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ เคฟสามหนึ่งค่ะ
อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้อง สาวจักเดือนละครับตัวนี้
สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนวัวยังไม่ถึงปีนะครับพี่น้องนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง สิบเดือน สีนี่เป็นสีไอเม็ดมะขามเนาะ
ค่ะ
เม็ดมะขามเข้มๆเลยครับ แข้งขาใหญ่ๆ สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามสิบขึ้นค่ะ
ร้อยสามสิบบวกๆเนาะอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง อายุสิบเดือน หน้าหวานๆครับพี่น้องติดโบสครับ นี่สูงร้อยสามสิบนะครับเบิ่งโคนหางครับนี่โคนหางใหญ่ๆอ่าหนอกตั้งหลังตรงครับ แข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้เล็บเล็บไม่มีตำหนิเนาะ
ค่ะ
อ่าทุกอย่างไม่มีตำหนินะครับอ่าน้ำไตน้ำรางดีนมซีนะครับ
เล็บงามค่ะ
พี่น้องอ่าเล็บสวยๆเชื่องเชื่องครับอ่าเอาราคาเลยครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ พี่น้องนี่แม่บอกแม่พันธุ์สวยๆเลยครับ พี่น้องอายุแค่สิบเดือนนะครับ ตัวนี้ตีเอฟไปครับ
บ่ค่ะ
บอเนาะแต่อยากตีเอฟกับตีให้ได้นะครับ พี่น้อง หรือพี่น้องจะเอาไปเป็น
บ่บ่มีบ่มีเอฟค่ะของหนู
หรือพี่น้องจะเอาไปจดเอฟ
ค่ะ
ของก็ได้ครับ พี่น้อง
เอาไปจดเอฟเป็นฟาร์มเจ้าของค่ะ
นี่สวยๆเลย อ่าเป็นฟาร์มของเป็นแบรนด์กับของครับ ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ อายุสิบเดือน
ค่ะ
อ่ะดูฝั่งนี้ครับอ่ะพี่น้องนี่สวยๆเลยครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบบวกๆนะครับ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ นี่หนอกตั้งๆครับทำเขาให้เรียบร้อยนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ค่ะ
เอาราคาต่อรองได้นะครับ พี่น้อง ส่งได้นะครับ ส่งฟรีอีสานเลยครับ พี่น้อง ส่งได้ทั่วไทยครับสวยๆเลยอ่ะนี่ครับโคนหางใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ นี่แข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับ นี่อ้าว อ่ะเดินให้พี่น้องเบิ้ง <laughs> นี่หนาสวยๆเบิ้งหนาพอดี อ่ะนี่ครับ นี่ นี่นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง อายุสิบเดือนสวยๆหนังย่นๆครับพี่น้อง สวยๆแดงๆรับประกันสีครับเม็ดสีสุดยอดครับตัวนี้ อ่ะนี่นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทตัวต่อไปเลยครับ
สาวน้อยค่ะ
อ่าสาวน้อยครับสาวน้อยอันนี้ลูกไผ่ครับตัวนี้
ลูกปีศาจแดงค่ะ
ตัวนี้ลูกปีศาจแดงอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเดือนค่ะ
อายุเจ็ดเดือน อ่าทำเขาให้เรียบร้อยนะครับแข้งขาใหญ่ดี อ่าแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดวัดแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าวัดเรียบร้อยครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ดลูกปีศาจแดงอายุแค่เจ็ดเดือน อ่ะตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดหม่องขายเลยค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทค่ะ
เอาเป็นราคาขายเลยเนาะ
ค่ะ
ที่แรกว่าสิล่องสามหมื่นกว่าเนาะแต่ว่าราคาขายเลยนะครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่นค่ะ ตัวนี้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลค่ะ ตัวนี้
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลอ่าพี่น้องนี่ ปีศาจแดงครับสวยๆเลย สูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับเล็บสวย ไปช้าๆครับพี่น้อง อ่าเบอร์เรืองดีเชื่องครับพี่น้องนี่ ปีศาจแดงแค่เจ็ดเดือนนะครับ อ่าเป็นราคาขายที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเนาะ
ค่ะ
อ่าราคานี้ส่งฟรีอีกนะครับส่งฟรีร้อยโล ถ้าพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ อ่านี่ อ่ะพี่น้องนี่ อ่า อ่ะนี่เลยพี่น้อง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องเป็นราคาขายนะครับ อ่า แต่ว่าส่งฟรีให้พี่น้อง ร้อยกิโลแรกนะครับส่งได้ทั่วไทยถ้าทัดจากนั้นก็กิโลละเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่
สิบสิบห้าบาทป่ะ
แม่นค่ะ
ปกติก็สิบห้าบาทเนาะหรืออาจจะน้อยก็นั่นก็ได้นะครับพี่น้องอ่านี่ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง สวยๆเลยครับลูกปีศาจแดงเจ็ดเดือน อ่า อันนี้ครับพี่น้องนี่ นี่เอาตัวต่อไปเลยครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
เอาอนาคตพอพันรอๆเลยครับไปที่นี่ผู้ใดกำลังหา
รับประกันสี
รับประกันสีนี่เข้มเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
<laughs> ลูกอันดามันค่ะ
อันดามันกี่เดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนค่ะ
อันดามันเจ็ดเดือนอู้แข้งขาใหญ่มากนะครับพี่น้องนี่
ค่ะ สำ สำหรับผู้ใดสิเอาไปก็ถ้าสิเฮ็ดเขาก็สิเฮ็ดให้ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ทันได้เฮ็ด
เฮ็ดเขาได้เฮ็ดฟรีบ่
ค่ะ
เฮ็ดให้ฟรีเลย
ค่ะ
เอาผู้ใดว่าอยากได้ตัวนี้แหละครับแต่ว่าอยากให้เฮ็ดเขา ก็ทำเขาให้พร้อมนะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ก็ ทำเขาตีเบอร์เนาะ
แม่นค่ะ
อ่า ในเขตสารคามนะครับ ให้บริการทำเขาตีเบอร์นะครับถ้าพี่น้อง นี่ลูกอันดามันเจ็ดเดือน
ค่ะ
รอๆครับพี่น้องอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงครับ นี่ แข้งขาใหญ่นะครับ นี่ครับไข่ดำสองใบเสมอกัน
สูงร้อยยี่สิบบวกค่ะ
สูงร้อยยี่สิบบวกเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดเดือน
ค่ะ
อ่ะพี่น้องนี่ ลูกอันดามันเปิดราคาขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้านี่คือพร้อมขายเลยบ่
แม่นค่ะ
อ่าแต่ว่าส่งฟรีร้อยโลป่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ส่งฟรีครับพี่น้องตัวนี้นะครับสองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องส่งฟรีอีกร้อยโลอ่ะรอๆครับพี่น้อง โอ้หนาหนุกๆครับพี่น้องนี่หนารอดี สีนี่รับประกันสีแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ รอรอ สองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง อ่าพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้พ่อพันธุ์นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับลูกอันดามันเจ็ดเดือน ตัวนี้ เป็นราคาขายเลยนะครับพี่น้องสองหมื่น ห้าพันบาทครับส่งฟรีร้อยกิโลแรกครับส่งได้ทั่วไทย อ่ะนี่แหละพี่น้องนี่ อ่ามือนี้มีสามตัวเนาะมือนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เอาเด็ดๆพี่น้องผู้ใดมักพ่อพันธุ์หรือมักสาวหน่อยนะครับสองตัวสวยๆอ่าราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องสองตัวนี้ต่อรองได้ตัวนี้ตัวนี้ราคาขายสองหมื่นเก้าเนาะ
ค่ะ สองหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
อ่าพี่น้องสองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ นี่สวยๆเลยครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนั้นแดงจนแสบตาได้พี่น้องเดี๋ยวดูอีกรอบครับ อ่ะพี่น้องนี่ นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ลูก เค เอฟ นะครับ ตัวนี้สิบสิบเดือนป่ะครับตัวนี้
แม่นค่ะ
สิบเดือนครับ เค เอฟ สิบเดือนสวยๆเลยครับ เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปด ห้าสามห้าเจ็ด ค่ะ เฟซบุ๊กเล็กครับฟาร์มค่ะ
ครับ
ไอดีไลน์ก็เป็นเบอร์นี่ค่ะ
ครับ เป็นเบอร์นี้เลยเนาะ
ค่ะ
อ่าผู้ใดสนใจก็เข้ามาชมที่คอกที่ฟาร์มเลยครับหรือโทรมาสอบถามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้โชว์ๆประมาณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ